สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก๊อกก๊อกก๊อก
สวัสดี
โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับรอๆก่อน
เอา
สวัสดีครับ
ยังดูดนมอยู่
เอาครับรอๆที่ไหนครับรอๆไหม
รอ
โอ้ยุงกัดมานี่ทำความเคารพ สวัสดี ยามมื้อแลงครับ อยู่ที่ บ้านโพนเจริญ เมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไส้สปป.ลาว บรรยากาศยามแลง ทำอะไรคะ
กินของหวาน เติมความหวาน
เติมของหวานเอ้ยไม่ต้องพอต้องกินของหวานกันเลยเดี๋ยว อายมีให้ตลอดละของหวานนั่น
โอ้
หมอลำขึ้นละ
หมอลำเลียง
หมอลำขึ้นแล้วบาทนี้ รับเรื่องต่อก่อนแล้ว โอ้ยอายดิอายดิให้นะโอ้ย อายได้ถ่ายรูปอยู่นี่ ของเล่นเอ้า พี่น้องถามมาหลายว่าโดรนเป็นยังไง โดรนเป็นไงบ้างนะครับ โดรนผม เปลี่ยนใบพัดผมซ่อมละเดี๋ยวมาเบิ่งกัน โดรนนี่ผมใส่เป็นตัวมินินะครับตัว DJI Mavic Mini ซึ่งมันบ่มีเซ็นเซอร์นะครับมันเป็นรุ่นมินิไม่เฮ็ดออกมาจากรุ่นแรกนะครับมินิรุ่นแรก เดี๋ยวนี้มันมีฮอตมินิ C มินิหาละมินิ C ละมันมีเซ็นเซอร์ แต่ว่าของผมตัวเก่ามันบ่มีเซ็นเซอร์นะครับ แต่ว่าก็ใช้งานมาหลายปีก็ถือว่า ทนพอสมควร เดี๋ยวเขามาเบิ่งกันเปลี่ยนใบพัดแล้วนะครับ เดี๋ยวกลางกัน มาครับ มาเบิ่ง DJI Mini โดรนที่มันตกล่าสุด เดี๋ยวจะว่าประวัติให้ฟังกันสักก่อน นี่เอ้าตัวยังนี่ ตัววูมันห้องตัววู นี่เป็น Mavic Mini ตัวน้อยครับที่ผมใส่บินเวลาอยากพาพี่น้องชมบรรยากาศมุมสูงล่าสุดไปตกอยู่บ้านจอมทองเมืองเวียงทอง ได้ไปนำหาที่ภูเขาพี่น้องกับคอมเมนต์ถามมาหลายว่าเป็นยังไงตอนนี้ผมทำการ ซ่อมแล้วนะครับตัวที่มันหลุดเนี่ยมันแตกนะครับมันหักเนี่ย นี่ผมก็ถอดน็อตถอดสกรู แล้วก็ซ่อมซุปใส่คือเอา
แม่มันตอนต้นไม้ต้อง
โอ้ตามต้นไม้ตึ้งโอ้มีผู้บรรยายพร้อม วันนี้ ส่วนใบพัด ผมเปลี่ยนใบพัดสำรองใส่แล้วนะครับ เปลี่ยนมือนั่นแล้วก็บินบ่ขึ้นเพราะว่ามันใส่ผิดทาง ตอนนี้ก็สลับใบพัดถูกต้องแล้ว เป็นอะไรชุดสุดท้ายแล้วครับสำหรับใบพัด ก็เดี๋ยวมาลอง test บินเบิ้ง <coughs> มา test บินเบิ้งนะครับ
โดรนตัวนี้เขาใช้มาจากปีแล้วก็
รถตัวนี้หลายปีแล้วตั้งแต่มันออกรุ่นแรกอะ DJI mini นะครับจนเดี๋ยวนี้รุ่น4รุ่น5ละ
ตกจากรอบแล้วบัดนี้ตำเฮือนจากรอบแล้วบัดนี้
ตำเฮือนรอบนึงนะครับว่าเป็นอย่างไร
ตีลังกา
แล้วก็ไปตำ กกดูอยู่หน้าเทื่อนึงแขนหักนี่เด้แขนข้างนี่หัก ท่ากาวตาสร้างครับ
ตกน้ำบึงห้องลงรอบนึง
ถ้ากาวตาสร้างแล้วก็ติดก็เทปไว้ บัดนี้การบินมันล้วน ตกลงน้ำบึงหงหลงครับ ตกลงในบึงหงหลง งมขึ้นมาตากแดดปล่อยมันแห้งบินได้คือเอาจนคู่มือนี่แหละ บานนี้มาเบิ่งล่าสุดที่เขาไปตกอยู่จอมทองเนี่ยครับเดี๋ยวมาลองเบิ่งว่าสิบินได้บ่เอาโทรศัพท์เข้ามาลูก ใส่มาเบิ่งแพงลูกสาวเลยว่าซั่นแพงลูกชายกับแพง บ่แพงที่เอาเลยว่าซั่นแพงจังได๋ ผู้คอมเมนต์ก็เข้าใจคอมเมนต์นะ ลูกกับแพงทั้งสองเลยครับลูกนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขามาบินโดรนเบิ่ง
พี่พันนี้จะบินตัววูแล้ว
เดี๋ยวพ่อจะบินตัววูให้เบิ่งเด้อ
เอาบิน
เบิ่งว่าโดรนเขาสิบินขึ้นบ่ รีโมทนี่เป็นแบ
พ่อจะพ่อจะวูจำตัวไหมฮะ
บ คู่มือนี่รีโมทมันเป็นหน้าจออยู่ในตัวเลยโอ้ครับ
แต่ว่า
ครับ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 
พ่อจะวูจำตัวไหมฮะ
ได้
เขาให้ต้นตามต้นใหม่ หืม
เอาที่บ่
โอเค
เดี๋ยวพ่อเติมน้ำมันกันเด้อที่เอาหลบลูกเอาตัวนี้ออกไว้ มาเดี๋ยวเขาสิมาบินเบิ้ง
มัม
ถ้าแม่นบินขึ้นปุ๊บเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องชมบรรยากาศบ้านโพนเจริญยามมื้อแลงครับ
มัม
แล้วมาบินกันเบิ้งเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อกันเพราะว่ามันต้องใส่โทรศัพท์นะครับในการ control บ่คือรุ่นตัวใหม่ๆที่มันเฮ็ด ตัวใหม่ๆนี่มันจะเฮ็ดเซ็นเซอร์รอบเลยนะครับมันจะมีเซ็นเซอร์กันชนแต่ว่าผมตัวเก่าเนี่ยมันบ่มีเซ็นเซอร์กันชนมันก็เลยต้องบินต้องใส่ฝีมือนะครับในการบิน ที่นี่ ตัวบังคับมันก็ต้องยังใส่โทรศัพท์ในการ control อยู่นะครับตัวใหม่นั้นเป็นหน้าจอละ ธรรมดาครับเทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นมาละแต่ว่าเนี่ยมันยังใส่การบินต้องใส่ฝีมือจังหน่อย ถือว่าใส่ได้นะครับนี่ ใส่ได้อยู่
พี่ไปเบิ่งตัววู
นะ
พูดน่ะตัวผู้ใหญ่มาพูดล่ะ ลงไปเบิ่งเร็ว
ที่ ครับครับ มาลองเบิ่งว่า สิบินขึ้นบ่ ถ้าบินขึ้นปุ๊บเดี๋ยวพาพี่น้องชมบรรยากาศในมื้อแลงอยู่ที่บ้านโพนเจริญเลยนะครับ ใ
ตัววูไปทำแม่
ส่ตัววู ตัววูพุ่นน่ะโอ้บินไปละเอาของเขาบินต่ำบ่ประตู มาเดี๋ยวเขามาเบิ่งครับ นี่ ต้องเบิ่งถ่าดาวเทียมกันนะครับถ่าดาวเทียมกัน โอ้ ทางบ้านเพิ่นตัดฟืน เขาต้องถ่าดาวเทียมก่อนนะครับก่อนบิน ดาวเทียมตอนนี้4ดวงยังบินไม่ได้นะครับยังบ่อนุญาตบินถ้าเบิ่งว่าเซว่าบินขึ้นบ่ตอนนี้ผมซ่อมเสร็จแล้ว
ไปหาแม่
ครับครับ แต่ว่าขั้นตัวใหม่ๆนี่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ทั้ง Gen 3 Gen 4นี่มินิตัวรุ่น4รุ่น3เนี่ยก็ เสียงดังจังหน่อยนะครับมันตัดฟืนข้างบ้าน ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับมีเซ็นเซอร์แล้วก็กล้องก็จะคมขึ้น อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง test เบิ่ง มาครับตอนนี้ดาวเทียมเขา12ดวงแล้วอนุญาตให้บินแล้วครับเสียงดังจังหน่อยนะครับเพิ่นตัดฟืน มาเบิ่งว่าสิบินขึ้นบ่มาลุ้นกันครับ
โอ้ ได้การ
เนี่ยตัวมูขึ้นแล้วเห็นไหมไอ้ยังเห็นไหม
โอ้เย็นสบาย
เอาขึ้นได้อยู่นะครับ ตอนนี้เขาบินได้อยู่เดี๋ยวผมลองบินเบิ่งเดี๋ยวพาพี่น้องชมบรรยากาศ ยามแลง มุมสูงอยู่ที่บ้านพลเจริญครับเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไส้สป.ลาวน้ำกัน ไป
แสงขีตะเว้นเริ่มแย่ฟ้าเสียงไก่ขันมาที่บ้านเฮาแม่ค้านเปิดมุ้งลุกหนึ่งเขาปกปกถากฟืนเพื่ออ้อยไฟเสียงอีพอเพิ่นกระแอมขั้วคากเศร้าแอบยาเฝ้าลูกซอยแม่เด้อลูกลาเดี๋ยวสิเฮ็ดหน้าบ่ทันหมู่พอจุงเอาควายลงทงเร่งไถหุดเฝ้าตกกล้าเอาควายเข้าไถเพื่อไถนายามแสงตะเวนพอพุ่มภู อีโตนเด อีโตนเด อีพ่อเฮา พ่อแดดสวยออกมาแน่แม่หาพ่อเข้าไปส่งพ่อพอนั่งเศร้าเมื่อยอยู่ข้างต่อสูบยาอีโปกอกบักใหญ่ฝนกะรินพ่อหนหวยหินกะจอพ่อหินมันเป็นภาพจำบนแผ่นดินอยู่ทางอีสานบ้านเฮา คิดฮอดเด คิดฮอดเด บ้านเฮา จากบ้านนามาหลายปีย งเป็นหนี้อยู่คือเก่าย้อนเป็นแค่ลูกจ้างเขากินค่าแรงขั้นต่ำเฮ็ดงานหน้าแหลหน้าดำบางมือกินข้าวคลุกน้ำปลาย้อนหนี้สินมันรุมเราเลยเหตุให้เฮาต้องจากนาจำต้องอดทนทั้งน้ำตาบุญคุณพ่อแม่มีล้นฟ้า คิดฮอดหมู่เจ้าแท้นา ต้องอดเอา จากบ้านนามาหลายปียังเป็นหนี้อยู่คือเก่าย้อนเป็นแค่ลูกจ้างเขากินค่าแรงขั้นต่ำเฮ็ดงานหน้าแหลหน้าดำบางมือกินข้าวคลุกน้ำปลาย้อนหนี้สินมันรุมเราเลยเหตุให้เฮาต้องจากนาจำต้องอดทนทั้งน้ำตาบุญคุณพ่อแม่มีล้นฟ้า จากบ้านนามาหลายปียังเป็นหนี้อยู่คือเก่าย้อนเป็นแค่ลูกจ้างเขากินค่าแรงขั้นต่ำเฮ็ดงานหน้าแหลหน้าดำบางมือกินข้าวคลุกน้ำปลาย้อนหนี้สินมันรุมเราเลยเหตุให้เฮาต้องจากนาจำต้องอดทนทั้งน้ำตาบุญคุณพ่อแม่มีล้นฟ้า คิดฮอดหมู่เจ้าแท้นา ต้องอดเอา จำต้องอดทนทั้งน้ำตาบุญคุณพ่อแม่มีล้นฟ้า คิดฮอดหมู่เจ้าแท้นา ต้องอดเอา
กินหยังจังซี่
อากินไร
บ่โอเค โล ว้าย ว้าย กำลังเฮ็ดโดรน พอดีเพิ่นเอาโดรนไปตกมา
แม่จะพูดตำต้นไม้แม่
อิหยังก็ลูก
แม่จะพูดตำต้นไม้
บ่ โอ้ ตัวผู้ตำต้นไม้ สรุปแล้วแนวใดก็โดรน
บินได้ครับ
บินได้เนาะ หลังจากที่เพิ่นไปเฮ็ดตกมาแต่จอมทอง บินได้ว่าซั่น เอา เอา ท่านผู้ชมเฮานะ ท่านผู้ชมตัวผู้บ่ เสียงดังจักหน้อยพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าตัดฟืนอยู่ข้างบ้าน กำลังเบิ่งเขยลาวบินโดรน เด็กๆ ตื่นเต้นขนาดเลย โอ้ ใช้มุมสูง โอ้ มุมสูงบ้านโพนเจริญ เมืองปากกระดิ่ง แขวงบอลิคำไซ บรรยากาศหน้าบ้านยามมื้อแลง บรรยากาศหน้าบ้าน ขะใหญ่มา มา รถมา ขึ้นมา ขึ้นมา ย่านรถเกาะ ฟ้าเปิดขนาดเลย นางเอกน้อยทำอะไร
ขนม
<laughs> สรุปว่าบ่ได้ซื้อใหม่ครับ ยังบินได้คือเก่า สำหรับโดรนเฮา อันนี้บินลงมาละ อันนี้เด้ บ่ได้ว่าแม่นฮ้าง ฮ้างก็มีเงินซื้อใหม่ละ ยังใส่ได้ก็แสดงว่ายังมีภาพมุมสูงให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับ
จนเมื่อยยันตกแล้วเนาะ จนเมื่อยตก เมื่อยยัน
มันมีเซ็นเซอร์
ตีลังกาละ
เอาไอ้โหลดงานอยู่ วางไว้ไหม นี่
พี่น้องบอกว่าอันที่มันตกนะ เอาถิ่มโลดว่าซั่น คอมเมนต์มา ภาษาเงิน 20,000 หนึ่งดอกว่าซั่น
โอ้ มันภาษาเงิน 20,000 บ่ได้นะครับ
สำหรับผู้อื่นเงิน 20,000 อาจสิน้อยเนาะ สำหรับเฮาหลายเด้
โอ้ย
เพราะว่า
ไว้ให้ ธ.ก.ส. ได้อยู่เด้
หาเพื่อสิได้เนาะพี่น้อง เงิน 20,000 นี่ กุ้มหลายเดือนอยู่เด้ สำหรับครอบครัวเฮา เพื่อสิซื้อได้อันนี้กะ
ซื้อเพราะว่าตั้งแต่ช่วง 4 ปีก่อนเนาะ
แม่น
3-4 ปีก่อนครับ เพราะว่าภูมิประเทศอยู่พี้มันงาม ก็เลยเฮ็ดจั่งใดเนาะสิ เห็นเขาเจ้าถ่าย เออ คือมีรูปเทิงฟ้าวะ ก็เลยไปหาข้อมูลว่ามันมีโดรน ก็เลยได้ซื้อครับ ซื้อเพื่อเก็บภาพบรรยากาศมุมสูงให้พี่น้องได้ชมภูมิประเทศ ชมความงามของธรรมชาติอยู่คือเวลาเขาเกี่ยวข้าว เวลาไปนา หรือว่าอยู่บ้านโพนเจริญ หรือว่าหลายๆ หม่องเป็นสถานที่ที่มันธรรมชาติที่มันงาม ก็อยากจะให้พี่น้องได้เห็นมุมสูง ก็เลยซื้อครับ มันก็อยู่กับเฮามา 3-4 ปีแล้วครับ มันใช้งานได้เฮาก็ใช้ครับ เฮาก็ยังบ่ได้เว้าพื้นไว้ อยากได้ตัวที่มันถ่ายคมชัดกว่านี้พู้นแหล้ว มีเซ็นเซอร์ป้องกันการตกพู้นแหล้ว
ดีๆ พู้นละ
แต่ว่าเฮาก็ใช้ของที่มีเฮาอยู่นะครับ มีอยู่ ที่ซื้อใหม่มันก็ มัน โอ้ มันแพงครับ มันแพง แพงพอสมควรอยู่ครับ โดรน ตอนนั้นมันหมื่น รวมแล้วก็ประมาณ 20,000
ซื้อแบตซื้อหยังอีก
โอ้ บาดนี้รุ่นนี้บ่ได้แล้วครับ เดี๋ยวนี้บ่ได้ละ เทคโนโลยีมันตัวใหม่พร้อม เดี๋ยวนี้แพง
2-3 หมื่น 30,000 40,000 พุ้นล่ะ ตัวดีแน่เป็นแสน
แม่น เขาเอาตัวส่ำนี้ล่ะ พอได้พี่น้องเก็บภาพ มันได้ซื้อมาละ มันซ่อมเอาครับ มันพังก็ต้องซ่อมนี่ แขนหัก ผมทากาวตาช้างนะครับนี่ ทากาวตาช้าง แล้วก็เอากาวเทปพันไว้ ใบพัดอะไหล่หมดละ บินได้อยู่ครับ ยังบินได้อยู่ ส่วนตัวนี้แตกกะซ่อมใส่ได้อยู่นี่ แขนหัก ตัวที่มันหักนะครับ ผมก็ม้างมาขันน็อตใส่ เท่าที่เฮาเฮ็ดได้ครับ เอาไว้ใส่งานนะครับ อู้นที่เอากะมีหมู่หลายครับ ที่หน้าหมู่เพิ่นตั้งแต่ยังน้อยๆ เล่นนำกัน เมืองน้องมาเนี่ย <laughs> เออ น้องบ่มี น้องก็เล่นอยู่พี้ บ่ไปเล่นนำเอื้อย โอ้ เพิ่นเอาใบไม้ไปไว้ทางรถเหยียบ บ่ไปเด้ รถตำเด้ รถตำเด้
เอาใบไม้เหยียบรถเด้อ
โอ้ ใบไม้รถเหยียบเลย เบิ่งดูปาก เบิ่งดู ดื้ออะไรอ่ะ เบิ่ง <laughs> เป็นแป้วไม้ม่อมแม่มอยู่ อีดื้อครับ เล่นอยู่นำบ้านนี่ละ
ไปเมือ
<laughs> เล่นรถไถตึกๆ มาละ เพิ่นมาแต่ไฮ่แต่สวน เฮ้ย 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 รถตำ รถตำ โนโน่ โนโน่ เออ รถไถตึ๊ดๆ เหยียบ รถไถตึ๊ดๆ เหยียบ เออ นี่เพิ่นเหยียบแล้ว นี่เหยียบแล้ว เข้ามาปะนี่ เข้ามาปะนี่ เข้ามา ไป รถ รถ รถไหล รถไหล บรรยากาศยามแลงครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า เหยียบ เหยียบ
เออ เออ ครับ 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 เห็นอยู่ เพิ่นเหยียบอยู่ เพิ่นเหยียบอยู่ ไป เข้าไป เข้าไป รถสิตำ รถสิเหยียบคนหั้น บ่ได้เหยียบใบไม้ รถสิเหยียบคนหั้น ไป เข้าไป ไปยืนเบิ่งอยู่พุ้นนะ แม่เพิ่นยังเห็นไป ครับ และนี่ก็คือบรรยากาศยามแลงครับ มุมสูงของบ้านโพนเจริญ เมืองปากกระดิ่ง แขวงบอลิคำไซ สปป.ลาว ก็ใช้ได้ปกตินะครับ สำหรับโดรน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ถามข่าวให้กำลังใจมา ติดตามทุกคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ตะเว็นแยงตา
เวลา 5-6 โมงแลง วัวควายกำลังเข้าแหล่ง แกว่งหางไล่ยุงในคอก ส่วนตัวของเฮามารับจ้างเขาอยู่เมืองบางกอก มานอนไล่ยุงในตรอก ขายแฮงสู้แบบวันต่อวัน ป่านนี้บ้านเฮา กินข้าวแลงฮ่วมพาม่วนใจ จ้ำป่นปลาเข็งแม่ไข่ ลวกยอดผักใส่ข้างบ้าน มาเด้อกินข้าว เสียงยายเฒ่าเอิ้นเอาลูกหลาน แต่เฮาหลายปีที่ผ่าน วิ่งไล่ความฝันต่อไป พ่อแม่ที่รอ ข้าวกินบ่พอม่อมแลง จึงเร่เข้ามาขายแฮง เว้ามาน้ำตาสิไหล หนี้ ธ.ก.ส. กะแฮงจั่นจอ เพิ่นเที่ยวมาไล่ ทบดอกทบต้น สิหาเอาไส ทางเดียวเฮ็ดได้ ก็คือขายแฮง ตะเว็นแยงตา คิดฮอดทุ่งนาบ้านเฮา หลับตาเห็นผู้สาวเก่า ได้ข่าวว่าใกล้วันแต่ง ดีใจนำเพิ่น บ่กล้าไปเอิ้นขวัญเจ้าคำแพง ทุกมื้อเลิกงานยามแลง โทรหาแม่พ่อ เติมฝัน